แม่นหยังสูสองคนนี่กูเว้านี่
กะแกงขี้ละแม่นั่นกินนั่นในหม้อนั่นพันว่าหิวเขา
ฮะ มึงว่ากูเป็นไผนี่มึงสิมาแกล้งขี้ไว้ให้กูกินนี่
ก็เป็นแม่ล่ะเจ้าบอบอกให้กินนั่นไปรอมาเมื่อก็กินโลดแกง
ฮะ
เอากินแม่กิน
ขี้นั่น กินกินกิน้
โอ
เราอุตส่าห์แกงไว้ให้
มันจะสิมีแหงไปลอย
กะสร้างหัวมันเถาะ เออได้แบบใดก็เอาเหมือนเลยยิ่งว่าคนละ สุดยอดบ่มีผู้ใดคือแล้วก็บ่คือไผได้นี่ เฮ้ย
พระเจ้าก็ได้
เอ้าก็บ่จมอยู่ไหนล่ะแต่ละมือแต่ละเว้น เห็นแต่ใส่สูทลายดอกเสียไปแต่นำ จักไผมาหับเห็นไปเห็นไปแต่ละมือโอ้ย
ความสุขความสุขของเรา
เอา
อีหยังก็สู
เอาจังว่าอย่าง
เอา บอกถึงมาพอดี
ฮะ
แต่แม่ใจแต่แม่นั่งนั่งนั่งเมื่อยอยู่บ่
นั่งไหม
โอ้ย อันกูก็เมื่อยค่อยๆอยู่กู ไปเลาะก็ได้
ว้ายเลาะ
เบิ่งกูนางก็สิบ่ลง
อืม
เลาะกับหูเมื่อยอยู่บ่
ยังก็ส่งไปแต่เมื่อยแท้
โอ้ยนางเห็นแต่ว่ากูไปเลาะก็สิบ่ให้กูเมื่อยบ่กูก็บ่ทันได้กินข้าวกินน้ำเด้บ่แม่นว่ากูสิกินไปเรื่อยๆเด้กูรอนี่
เอ้าก็กินเลาะแต่ละแม่
โอ้ยก็ได้อยู่โลมัน
มาแต่รออิ่ม
มันก็บ่อิ่มนาง อันไปเฮือนใดก็บ่มีไผเอิ้นกินอีหยังใดเห็นแต่เลาะโอ้เว้าแล้วก็ซะนาง อันกูก็หิวข้าวนะมุสูเฮ็ดหยังไว้กูกินแหน่บ่เว้าให้กูเปิดมึงแท้น้อแกล้งขี้ว่าซั่นแหม
สิมาบ่มีหยังดอกแม่ นั่นละมีแต่แกงขี้แล้วไว้ให้กินนั่นอยู่หันนั่น
ฮะโอ้ แม่นหยังสูสองคนนี่กูเว้านี่
ก็แกงขี้ละแม่นั่นกินนั่นในหม้อนั่นพันว่าหิวเขา
ฮะ มึงว่ากูเป็นไผนี่มึงสิมาแกล้งขี้ไว้ให้กูกินนี่
ก็เป็นแม่ล่ะเจ้าบอบอกให้กินนั่นไปรอมาเมื่อก็กินโลดแกง
ฮะ
เอากินแม่กิน
ขี้นั่น กินกินกิน้
โอ
เราอุตส่าห์แกงไว้ให้
มันจะสิมีแหงไปรออีกกินแม่กินกิน
กูนั่นสิบ่ได้กินเอาแล้วแกงขี้นั่นให้หมูสูนั่นกินผู้เดียวสาสองคนนั่นแหม่
อิ่มแล้วแม่อิ่มแล้วกินอิ่มแล้วมิแต่สินอนได้นี่
กูสิกินหาสิแตกกูหยังแกงขี้
ว้าย โอ้
เอ้ย
ย
เฮ็ดหยังไงบักแซ่บนึง
กูบ่แม่นหัวเด็กๆหน่อยได้นี่นี่กูฮู้เรื่องหมดน้ำหมู
พูน
โอ้ยกระแนม
สูนี่
แม่
เบิ่งก่อนนั่นเฮียหมดนั่น
พูน บ่กินกันแล้วได้นั่นแกงเรียบร้อยแล้วนั่น
บ่ต้องมาเว้าเลยไผสิไปกินแกงขี้เดียวนี่แหม่
พูดบ่ในที่ละแม่นั่น
มาเบิ่งดอกแกงขี้ผู้ใดพากินกูบ่เคยกิน
โอ้ยเจ้าก็บ่ว่าให้มันจบแน่เนาะ
เบิ่งแน่นั่นแกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก
ฮะ
ใส่หนังอย่างดี
พูน
ฮะ อีหยัง
พูด พูดพูดพูด แนวให้แม่กินนั่น มันหาดกินไปพูดละ
โอ้
นี่ก็บ่ว่าให้มันจบนะแกง
ย
ว้าย
อ้อ
ขี้แกงขี้
โอ้
กูนี่มาเมื่อยๆมาว่าแกงขี้ไผสิอยากนะหมูสู
ไม่เมื่อยก็ว่าใส่กินนั่นแก้เมื่อยไรว้าย
แกงใส่หนังบ่
แกงใส่หนังอย่างดี
มันใช่หนัง
โอ้ย
ฮะ
สมน้ำหนามึงแน่พุ่นหมดพุ่นสิได้แดก
เออเจ้าก็บ่ได้กินข่อยไปก่อนพุ้ย จักมันหยัง
ง่าย กูละมาสิอยากกินแน่ละว่าแกงขี้นี่แหม ห่วย